แต่ถ้าผมบอกคุณว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถหยุดสงครามระหว่างสองจักรวรรดิได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค และเธอทำให้ชายผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลก ยอมคุกเข่าให้โดยสมัครใจ คุณจะเชื่อไหมว่า นั่นคืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ากองทัพใด ๆ เสน่ห์ของสติปัญญา เรื่องราวของคลีโอพัตรา ราชินีผู้ใช้เสน่ห์ควบคุมมหาอำนาจสองโลก แต่ถ้าผมบอกคุณว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถหยุดสงครามระหว่างสองจักรวรรดิได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่ประโยค และเธอทำให้ชายผู้ทรงอำนาจที่สุดในโลก ยอมคุกเข่าให้โดยสมัครใจ คุณจะเชื่อไหมว่า นั่นคืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ากองทัพใด ๆ เสน่ห์ของสติปัญญา เรื่องราวของคลีโอพัตรา ราชินีองค์สุดท้ายแห่งอียิปต์โบราณ มักถูกจดจำด้วยคำเพียงไม่กี่คำ คือความงาม เสน่ห์ ความเย้ายวน แต่หากคุณเชื่อว่า เธอเป็นเพียงหญิงงามผู้ใช้เรือนร่างเพื่อครอบงำชาย เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด อียิปต์ในคริสตศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาลคืออาณาจักรที่กำลังร่วงโรยจากความรุ่งเรืองพันปี ราชวงศ์โทเลมีที่ปกครองมาตั้งแต่ยุคอเล็กซานเดอร์มหาราชกำลังจมอยู่ในหนี้สิน ความขัดแย้ง และการแทรกแซงจากโรมัน อียิปต์กลายเป็นรัตนชาติในแม่น้ำไนล์ที่เหล่ามหาอำนาจต่างแย่งชิงกันยึดครอง ในท่ามกลางความเสื่อมถอยนั้น เด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในราชสำนักแห่งอเล็กซานเดรีย เธอชื่อคลีโอพัตราฟิโลพาตอร์ แปลว่า ผู้เป็นที่รักของบิดา บิดาของเธอคือพระเจ้าโทเลมีที่ สิบสอง กษัตริย์ผู้ถูกเรียกขานว่า เอาใจโรมัน เพราะต้องพึ่งพาอำนาจของโรมในการคงบัลลังก์ไว้ และเพราะเหตุนั้น อียิปต์ในยุคเธอเกิดมาจึงแทบไม่ต่างจากหุ่นเชิดทางการเมืองของกรุงโรม แต่สิ่งที่ทำให้เด็กหญิงคนนี้แตกต่าง ไม่ใช่ความงาม ไม่ใช่ชาติกำเนิด แต่คือสติปัญญา และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อชะตา คลีโอพัตราได้รับการศึกษาในระดับที่หญิงใดยุคนั้น แทบไม่มีโอกาสได้สัมผัส เธอพูดได้มากกว่า เก้า ภาษา เข้าใจทั้งกรีก อียิปต์ อาราเมอิก ฮิบรู และลาติน และเหนือสิ่งอื่นใด เธอเป็นโทเลมีองค์แรกในรอบ สามร้อย ปี ที่พูดภาษาอียิปต์โบราณได้อย่างชัดเจน เธอไม่เพียงเข้าใจวัฒนธรรมของผู้ปกครองกรีก แต่ยังเข้าถึงหัวใจของประชาชนอียิปต์ได้โดยตรง ในยุคที่ผู้ชายปกครองโลก คลีโอพัตราเลือกที่จะปกครองด้วยสมอง เมื่อพระบิดาสวรรคต คลีโอพัตราในวัยเพียง สิบแปด ปี ขึ้นครองราชย์ร่วมกับพระอนุชา โทเลมีที่ สิบสาม แต่ราชสำนักกลับกลายเป็นสมรภูมิทางอำนาจเลือดข้นควัง ที่ปรึกษาและขุนนางฝักใฝ่ฝ่ายอนุชา พยายามกำจัดคลีโอพัตราออกจากอำนาจ และในที่สุด เธอถูกขับออกจากอเล็กซานเดรียไปอยู่ในทะเลทรายซีเรีย โลกอาจคิดว่านั่นคือจุดจบของราชินีวัยเยาว์ แต่เธอกลับมองมันเป็นโอกาส เพราะในเวลานั้นเอง กองทัพของจูเลียสซีซ่า ผู้นำแห่งโรมันได้เดินทางมาถึงอียิปต์เพื่อไกล่เกลี่ยสงครามภายในของราชวงศ์โทเลมี คลีโอพัตรารู้ว่าการกลับคืนสู่อำนาจไม่ได้มาจากดาบหรือกองทัพ แต่มาจากการเปลี่ยนใจคนที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก คืนนั้น เธอแอบลอบเข้าไปในวังของซีซ่า โดยให้คนรับใช้ห่อร่างเธอในพรมล้ำค่า และแบกเข้าไปในห้องบรรทมของซีซ่า เมื่อพรมคลี่ออก สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าไม่ใช่หญิงงามผู้ยั่วยวน แต่เป็นหญิงสาวที่จ้องเขาด้วยสายตาแห่งสติปัญญา เธอพูดกับซีซ่าในภาษากรีก ภาษาที่ชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรมคุ้นเคยที่สุด และในบทสนทนานั้น คลีโอพัตราไม่ได้อ้อนวอน เธอโต้ตอบอย่างเฉียบคม วิเคราะห์สถานการณ์อียิปต์ด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง จนซีซ่าถึงกับกล่าวว่า เธอไม่ได้มาเพื่อขอความช่วยเหลือ เธอมาพร้อมข้อเสนอที่โลกไม่อาจปฏิเสธ ซีซ่าตัดสินใจหนุนหลังเธอกลับสู่ราชบัลลังก์ และเมื่อสงครามกลางเมืองจบลง คลีโอพัตราก็กลับมาเป็นราชินีอียิปต์อย่างแท้จริง แต่ในสายตาของโรม เธอกลายเป็นหญิงที่มีอำนาจเกินกว่าผู้ใดจะควบคุมได้ หลังชัยชนะ คลีโอพัตราให้กำเนิดบุตรชายกับซีซ่า เด็กชายที่เธอตั้งชื่อว่าซีซาริออน นั่นไม่ใช่แค่ความรัก แต่มันคือสัญลักษณ์ของการรวมกันของสองอาณาจักร อียิปต์และโรม ถูกผูกไว้ด้วยสายเลือด ซีซ่ากลับไปรวมพร้อมคลีโอพัตรา เธออาศัยอยู่ในวิลล่าหรูใกล้แม่น้ำไทเบอร์ แต่ความสัมพันธ์นี้ทำให้ชนชั้นสูงโรมันไม่พอใจอย่างรุนแรง เพราะในสายตาของพวกเขา คลีโอพัตราคือราชินีต่างชาติผู้ทำให้โรมถูกครอบงำ และในปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตกาล จูเลียสซีซ่าถูกลอบสังหารกลางวุฒิสภา ความฝันของคลีโอพัตราที่จะสร้างพันธมิตรระหว่างอียิปต์กับโรม พังทลายลงในพริบตา แต่เรื่องของเธอยังไม่จบ ในวังอเล็กซานเดรีย คลีโอพัตรากลับมาเป็นราชินีอีกครั้ง และในไม่ช้านั้น เธอได้พบชายอีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนชะตาเธออีกครั้ง ชายผู้มีชื่อเสียงทั้งในฐานะนักรบและนักรัก เธอคือมาร์กแอนโทนี คือมาร์กแอนโทนี เขาคือหนึ่งในสามผู้นำสูงสุดของโรมันหลังซีซ่าสิ้นชีวิต เมื่อแอนโทนีเดินทางมาถึงอียิปต์ คลีโอพัตราจัดการต้อนรับเขาอย่างอลังการ เรือของเธอตกแต่งด้วยทองคำ ใบเรือสีม่วงหอมกลิ่นกำยาน และเธอปรากฏตัวบนบัลลังก์ทอง ในชุดของเทพเจ้าไอซิส ภาพนั้นทำให้แอนโทนีตกอยู่ในมนต์สะกดตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้เห็น แต่สิ่งที่มัดหัวใจเขานั้น ไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ คลีโอพัตรามีความเฉียบแหลมทางการเมืองเกินกว่าหญิงใดในยุคนั้นมาก เธอรู้ว่าอียิปต์ต้องการพันธมิตรเพื่ออยู่รอด และแอนโทนีก็คือกุญแจที่จะป้องกันโรมจากการกลืนชาติของเธอ ทั้งคู่กลายเป็นพันธมิตรทางอำนาจ และคู่รักในเวลาเดียวกัน แต่การผูกพันมันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในยุคโรมันตอนปลาย
ศัตรูของคลีโอพัตราในโรมมีชื่อว่าออกทาเวียน หลานบุญธรรมของซีซ่า เขามองว่าอิทธิพลของคลีโอพัตราเหนือแอนโทนีคือภัยต่อโรมโดยตรง และเมื่อแอนโทนีแต่งตั้งซีซาริออน บุตรของคลีโอพัตราเป็นผู้สืบทอดของซีซ่า โรมทั้งเมืองลุกเป็นไฟ ปี สามสิบเอ็ด ก่อนคริสตศักราช กองเรือของอียิปต์และแอนโทนีเผชิญหน้ากับกองทัพของออกทาเวียนที่อ่าวแอคเจียม สงครามที่ตัดสินอนาคตของโลกยุคนั้นเริ่มขึ้น แม้กองทัพอียิปต์จะยิ่งใหญ่ แต่กลยุทธ์ของออกทาเวียนเฉียบแหลมกว่า และเมื่อคลีโอพัตราตัดสินใจถอนเรือหนี แอนโทนีเข้าใจว่าเธอทรยศ เขาจึงตามเธอกลับอเล็กซานเดรีย ปล่อยให้กองทัพแตกพ่าย ทั้งคู่หนีเข้าสู่วังหลวงที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองที่สุดในโลก และนั่นคือวันที่คลีโอพัตรารู้ว่า อียิปต์ไม่เหลือทางรอดอีกต่อไป เมื่อออกทาเวียนบุกถึงอเล็กซานเดรีย มาร์คแอนโทนีเข้าใจว่าคลีโอพัตราตายแล้ว เขาจึงแทงตัวเองด้วยดาบของตน และในลมหายใจสุดท้าย เขาได้พบว่า เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอกอดร่างของเขาไว้ เลือดและน้ำตาไหลปะปนกัน เธอกล่าวเพียงคำเดียว เราจะพบกันอีกในโลกของเทพเจ้า ไม่กี่วันต่อมา ออกทาเวียนจับกุมคลีโอพัตรา เขาต้องการพาเธอไปโรมเพื่อแสดงเป็นเชลยแห่งชัยชนะ แต่ราชินีแห่งไนล์ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์จารึกเธอในฐานะของโชว์ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สามสิบ ก่อนคริสตศักราช เธอเลือกตายอย่างราชินี โดยปล่อยให้งูเห่ากัดแขนของตน และล้มลงท่ามกลางเครื่องประดับทองคำในห้องบัลลังก์ คลีโอพัตรา สิ้นพระชนม์ในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี เธอไม่ได้ตายเพราะแพ้สงคราม แต่เพราะไม่ยอมให้ใครมีอำนาจเหนือจิตวิญญาณของเธอ แม้เวลาผ่านมากว่า สองพัน ปี ชื่อของคลีโอพัตรายังส่องแสง ในยุคที่ผู้หญิงแทบไม่มีสิทธิ์พูด เธอกลับเป็นผู้ปกครองอาณาจักรยักษ์ ในยุคที่ผู้ชายใช้ดาบ เธอใช้คำพูดเป็นอาวุธ นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ เริ่มทบทวนภาพของคลีโอพัตราว่า เธอไม่ใช่หญิงงามผู้หล่อลวง แต่คือนักการทูต นักวิทยาศาสตร์ และผู้นำที่เข้าใจอำนาจเชิงวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้ง เธอเป็นผู้บุกเบิกแนวคิด Soft Power ก่อนที่โลกจะมีคำนี้ เพราะเธอรู้ว่า การครองใจคือการครองโลก และอำนาจที่ยั่งยืนที่สุด ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากความเคารพ ในยุคปัจจุบัน เรายังเห็นเงาของคลีโอพัตราในสังคมที่ยกย่องภาพลักษณ์เหนือคุณค่า ในโลกที่การสื่อสารสามารถเปลี่ยนประเทศหนึ่งได้เพียงคลิกเดียว เสน่ห์กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไม่ต่างจากในยุคของเธอ บางคนใช้ความงามเพื่อขายสินค้า บางคนใช้ถ้อยคำเพื่อสร้างอิทธิพล และบางคนใช้ภาพลักษณ์เพื่อควบคุมทั้งโลกดิจิทัล คลีโอพัตราอาจสิ้นชีพไปแล้ว แต่แนวคิดของเธอยังคงดำรงอยู่ในทุกคนที่รู้จักใช้เสน่ห์อย่างมีปัญญา คลีโอพัตราสอนเราว่า อำนาจที่เกิดจากเสน่ห์จะยืนยาวได้ก็ต่อเมื่อมีสติเป็นรากฐาน ความงามอาจดึงดูดสายตา แต่ปัญญาเท่านั้นที่ควบคุมใจคนได้ และประวัติศาสตร์ก็เตือนเราทุกยุคเสมอว่า ทุกครั้งที่มนุษย์พยายามควบคุมโชคชะตา สุดท้าย โชคชะตา ก็หวนกลับมาควบคุมมนุษย์ ราชินีแห่งอียิปต์คนสุดท้าย อาจจากโลกนี้ไปพร้อมอาณาจักรของเธอ แต่ชื่อคลีโอพัตรา ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของหญิงผู้เข้าใจอำนาจของความเป็นมนุษย์ยิ่งกว่าใคร เพราะในที่สุดแล้ว เสน่ห์อาจชนะใจโลกได้เพียงชั่วคราว แต่ปัญญาเท่านั้นที่จะทำให้โลกจำชื่อคุณไปตลอดกาล